สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้มาสรุปสรุปข้อมูลแนวทางอาจารย์ใดสำนักใดที่เพิ่นให้เข้ามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เพื่อเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก มีนาเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดโชคดีแน่ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ยายไพศรีฟังเนาะจ้าผู้ใดดวงดีก็มื้อนี้ก็ดีใจนำเนาะจ้าพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ที่เพิ่นให้เข้าเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าสองตัวล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดก่อนเพิ่นก็ให้เข้าเนาะจ้ะงวดก่อนเพิ่นก็ให้ให้เจ็ดเก้าแต่เข้าข้างเทิงเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นให้ศูนย์เจ็ดว่าซั่นจ้ะพี่น้องเข้าข้างล่างตรงๆเลยเนาะจ้ะศูนย์เจ็ดจากแนวทางของมังกรเมไลเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางมังกรเมไลชุดเต็มเพิ่นเข้าเนาะจ้ะพี่น้องยายไพศรีก็ได้ลงให้เบิ่งเนาะจ้ะจากแนวทางชุดเต็มของมังกรเมไลเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้างวดนี้เพิ่นก็เข้าอีกเนาะจ้ะตามต่อจากงวดหน้าว่าเพิ่นสิให้อิหยังมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอสตางมาสายๆจ้าหลักหน่วยข้างล่างว่าสันวัดใจหน่วยล่างยายไพศรีก็เลยโพสต์เป็นรูปภาพให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะวัดใจหน่วยล่างให้เก้ากับศูนย์ว่าสันจ้าแต่มาศูนย์ศูนย์มาพี่น้องจ้าแต่มาหลักสิบบ่แต่มาหลักสิบบ่ได้มาหลักหน่วยเนาะจ้าพี่น้องก็ถือว่ามาข้างล่างคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องตะเพิ่นมาสายเนาะจ้าพี่น้องค่ะอันนี้ก็ยายไพศรีก็จะโพสต์ให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของจุ๋มแอดจุ๋มนำโชคว่าซั่นงวดนี้ให้เจ็ดศูนย์เด่นเจ็ดว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะเข้าข้างล่างศูนย์เจ็ดกับวิ่งเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าเต็งสิบข้างเทิงลงให้มื้อเช้านี่แขนๆวิ่งข้างเทิงศูนย์ว่าซั่นจ้าพี่น้องให้สองตัวมาหาหนึ่งศูนย์ก็หาศูนย์แต่ออกศูนย์หาข้างเทิงยายไพศรีหมานเนาะจ้างวดนี้พอได้ค่าพอได้ค่าเน็ตเนาะจ้าพี่น้องเนาะพอได้ค่าเน็ตได้ศูนย์หาเนาะจ้าได้ข้างเทิงงวดนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้านี่แนวทางแอดพึ่งแอดพึ่งน้อยลงสายๆเนาะจ้าพี่น้องสองตัวบนล่างของแอดพึ่งน้อยจ้าตัวเด่นเน้นเน้นเจ็ดศูนย์ว่าซั่นจ้าพี่น้องออกศูนย์เจ็ดข้างล่างเนาะจ้าแล้วก็ห้าศูนย์ตัวเลขออกศูนย์ห้าข้างเทิงจากแนวทางแอดพึ่งน้อยงวดนี้มาบนมาล่างเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะลงคลิปล่าสุดเลยให้เนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางแอดพึ่งน้อยว่าซั่นเนาะจ้า โอโกดังจ้ะพี่น้องจ้าโอโกดังงวดก่อนเข้าห้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเข้าห้าและเข้าเก้าว่าซั่นจ้าเนาะงวดนี้เข้าเก้ากับเข้าห้าคือเก่าเนาะจ้ะแต่ว่าเก้าอยู่ล่างแต่ขึ้นเทิงเนาะจ้ะแล้วก็ห้าก็อยู่เทิงคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจากแนวทางเลขเรียนโอโกดังเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่แอดวันชัยก็ลงให้มื้อเช้านี่คือกันเนาะจ้ะเข้าศูนย์เจ็ดตรงๆเลยเนาะจ้ะจากแนวทางของแอดวันชัยงวดก่อนเข้าหาเจ็ดจ้ะบ่ได้เอามาให้เบิ่งเนาะจ้ะยายไพศรีบ่ได้ลงให้เบิ่งก็เลยบ่เอามาเทียบกันแต่ว่างวดนี้เข้าศูนย์เจ็ดงวดหน้าตามต่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปจ้ะอันนี้ลงมื้อเช้าคือกันจ้ะแอดออมคนเดินดินว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้า ศูนย์ห้าตรงๆเลยจ้ะบ่ต้องกลับแนวทางของเพิ่นแอดออมคนเดินดินว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือกันจ้ะของเพิ่นชุดสรุปเพิ่นให้เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นสรุปมาให้ว่าซั่นจ้ะข้างเทิงบ่เข้าเข้าตะข้างล่างบ่เข้าเข้าแต่ข้างเทิงศูนย์ห้าคือเก่าเนาะจ้ะจากแนวทางของเพิ่นเอาไว้ตามต่อสิบหกมีนาเนาะจ้ะ แอดออมออมว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้ละยายไพศรีมานำอันนี้ละจ้ะพี่น้องเพิ่นให้แต่ข้างเทิงมาแอดมรกตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแอดมรกตเพิ่นเพิ่นสรุปข้างเทิงมาให้ยายไพศรีก็ รอเพิ่นหลายงวดแล้วงวดก่อนเพิ่นก็อั้นเนาะจ้ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบ่อั้นยายไพศรีก็เลยลองจวดนำเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ได้ค่า Wi-Fi พอดีเนาะจ้ะได้ค่าเน็ตพอดีเนาะจ้ะจากแนวทางของแอดมรกตบ่มีโตไปไปนำแอดมรกตนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เพิ่นบอกว่าเลขเด่นข้างเทิงเท่านั้นเด้อว่าซั่นคันมาล่างถือว่าผิดพี่น้องจ้ามาข้างเทิงอีหลีเนาะคันหกเป็นเก้าก็คือสิบสามโตตรงอีกเนาะจ้างวดนี้เนาะ ศูนย์ห้าหกว่าซั่นเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าถ้าหกบ่ได้เป็นเก้าเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าเข้าเนาะจ้ะพี่น้องเข้าศูนย์ห้าข้างเทิงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้แนวทางของประมวงใบแรกประมวงงวดก่อนให้เก้าเจ็ดงวดนี้ประมวงให้ศูนย์ห้าให้แปดศูนย์ห้าเนาะจ้ะพี่น้องแต่สองตัวเพิ่นให้ให้ ห้าศูนย์ว่าซั่นออกตกกลับข้างเทิงเนาะจ้ะจากแนวทางเลขประมวงว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้แนวทางคนโคราชว่าซั่นงวดก่อนกับเขาเนาะจ้ะงวดก่อนเข้าหลักสิบงวดนี้ก็เข้าหลักสิบคือกันจ้ะข้างเทิงเข้าศูนย์เนาะจ้ะพี่น้องออกศูนย์ห้าว่าซั่นเนาะจ้ะ ส่วนมากเลขวิ่งคนโคราชหน่วยสิบบนคนโคราชจะเข้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้แนวทางของเอ็ดปูว่าซั่นเพิ่นว่างวดก่อนเพิ่นเด้งหาบนหาล่างงวดนี้เพิ่นเด้งแต่ข้างเทิงเนาะจ้ะข้างล่างเพิ่นให้เก้าบ่เข้าเข้าแต่ข้างเทิงหาเนาะจ้ะพี่น้องตามต่อเพิ่นบ่แม่นมันเพิ่นบ่ได้มาหลายโตเนาะจ้ะฟันบนฟันล่างจากแนวทางของแอดปูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้แนวทางของย่าโมออกศึกว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้ะศูนย์สาม หกเก้ามาศูนย์เนาะจ้ะข้างล่างสรุปล่างมาศูนย์ออกศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ อาจารย์ดุยพลันชุดสองตัววัดดวงว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้าให้ห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ว่าซั่นออกศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์ดุยพลันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดได้ติดตามผลงานของเพิ่นบ่จ้ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางไว้ถ้าเทียบกับงวดหน้าได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าสายทหารใบแรกจ้าพี่น้องจ้างวดก่อนให้เจ็ดเนาะจ้าเนาะออกมาเก้าเจ็ดข้างถึงงวดนี้ให้ศูนย์ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นมาอีหลีจ้าพี่น้องจ้าศูนย์มาบนมาล่างเนาะจ้างวดนี้จากแนวทางวิ่งสายทหารใบแรกเนาะจ้าใบสองบ่เข้าเข้าใบแรกเนาะจ้าเนาะอันนี้เลขแลนยายไพศรีจ้างวดก่อนกับเข้าหาเนาะจ้ะงวดนี้ก็เข้าหาแต่ยายไพศรีเน้นหลักสิบแต่ว่ามาคือกันเนาะจ้ะห้าหลักสิบมาข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้ะกะเลขดับยายพียายไพศรีก็เอาอยู่เนาะจ้ะดับสามล่างงวดนี้เอาอยู่เนาะจ้ะบ่มีสามเลขดับยายไพศรีก็เอาอยู่เนาะจ้ะโดนๆจะหลุดเทื่อนึงแต่ว่าบ่กล้าบอกย่านพี่น้องว่าดับหลุดเนาะจ้ะเนาะกะคันมักตัวใดก็จวดเลยยายไพศรีก็บ่สนใจจ้ะคันมักก็คือจวดเลยดับก็สร้างเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้จ้าแอดอาร์ตเข้ามาหลายงวดติดแล้วเนาะงวดก่อนเข้าห้าเจ็ดจ้างวดนี้เข้าห้าศูนย์เนาะจ้าเพิ่นให้ศูนย์ห้าออกห้าศูนย์เนาะเพิ่นให้ห้าศูนย์ออกศูนย์ห้าเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดอาร์ตใบนี้เพิ่นแม่นอีหลีจ้าบ่ค่อยหลุดเนาะจ้าใบสีชมพูว่าซั่นเนาะจากแนวทางของแอดอาร์ตเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าเลขเมมไอ้หม่ำกับเซียนทาไส้จ้าพี่น้องจ้าไอ้หม่ำของไอ้หม่ำมาอีกคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะขอโทษหลายๆจากงวดก่อนเลขวิ่งไอ้หม่ำกับเขาคือเก่านะจ๊ะงวดนี้แอดแมงปอเพิ่นบอกว่ายาแอดเอ้ยขอแอดแมงปอแบบมีรูปผู้ชายนำแนว่าซั่นก็เลยเอามาให้เบิ่งเจ็ดศูนย์เนาะจ้ะพี่น้องข้างล่างเจ็ดศูนย์แต่ว่าออกตัวกลับออกศูนย์เจ็ดแล้วก็แลนเจ็ดข้างล่างเนาะจ้ะพี่น้องไว้ตามต่อจานโดนๆเพิ่นจะมาเทื่อนึงเนาะจากจากแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปแล้วจ้ะแอดละเด่นว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าข้างข้างบนสิบมาสิบล้านว่าซั่นแต่ข้างล่างบ่มามาแต่ข้างเทิงเนาะจ้ะพี่น้องมาศูนย์ศูนย์มาบนสิบล้านจากแนวทางของแอดละเด่นเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางแอดผลไม้แปดแปดว่าซั่นจ้าพี่น้องให้หาห้าศูนย์ว่าซั่นเด่นห้าให้ห้าศูนย์ว่าซั่นพี่น้องจ้าแต่ตัวฟันเพิ่นบ่เข้าเพิ่นเข้าห้าศูนย์ตัวกลับกับแลนหาเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าหลักหน่วยล่างว่าซั่นของมังกรเมไลเลขวิ่งเพิ่นส่วนมากจะเข้าเนาะจ้ายายแพรสิก็มักเลขวิ่งเพิ่นเนาะจ้ะงวดก่อนเพิ่นให้เจ็ดเนาะจ้ะออกห้าเจ็ดว่าซั่นเป็นหลักหน่วยของเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นว่างวดนี้หลักหน่วยให้เจ็ดกับเก้ามาเจ็ดอีกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะออกศูนย์เจ็ดว่าซั่นจ้ะจากแนวทางของมังกรเมไลเลขวิ่งหลักหน่วยล่างของเอ็ดมังกรเมไลเนาะจ้ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเทียบกับงวดหน้าได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้แนวทางเว็บลักคนรักงูสูตรนี้เข้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะปักหลักสิบบนล่างว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นจับมาให้แล้วเพิ่นก็จับเข้าศูนย์เจ็ดตรงๆข้างล่างเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดเคยติดตามแนวทางเพิ่นก็จวดจาดฟาดเพิ่มได้เนาะจ้ะงวดก่อนเพิ่นหลุดเพิ่นก็บอกว่าหลุดแต่ว่างวดนี้เข้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าแอดมรกตว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่า หลักร้อยกับหลักหน่วยมาตัวใดร้อยสิบหน่วยมาตัวใดตัวหนึ่ง เข้าหลัก เข้าหลักสิบเนาะจ้ะพี่น้องศูนย์กับหนึ่งเข้าหลักสิบเข้าศูนย์เนาะจ้ะจากแนวทางเลขเรียนของแอดมรกตสองตัวมาหนึ่งตัวว่าซั่นงวดก่อนเข้าเจ็ดงวดนี้เข้าศูนย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่นักรบอิสระว่าซั่นจ้าเพิ่นจับให้เนาะจ้าเนาะ สามศูนย์เจ็ดเด่นเจ็ดจับให้สองเจ็ด สามเจ็ดและศูนย์เจ็ดจ้าพี่น้องจ้าเข้าศูนย์เจ็ดจากแนวทางสูตรเลขตารางของนักรบอิสระเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเงินเทวดาว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเงินเทวดาว่าซั่น ยายไพศรีเมื่อวานก็เว้าเนาะจ้าพี่น้องลงเงินเทวดาให้บอกว่าชุดบนกันล่างมักเข้ายายไพศรีจะเว้าจังซี่เนาะเพราะว่าทุกงวดเพิ่นจะมักเข้าแบบนี้เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นก็ให้ห้าศูนย์ออกศูนย์ห้าข้างเทิงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เพิ่นสิมักเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นหายไปโดนเพิ่นกลับมาเพิ่นมาเข้าอีกคือเก่าจ้ะทิศท่าตะโกว่าซั่นเข้าเด่นหาเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ห้าศูนย์ไปกลับเด้อว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะก็ออกให้ห้าศูนย์ออกศูนย์ห้าข้างเทิงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางของหวยชุ่มแพว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าตัวเด่นบ่ตัวเด่นบ่เข้าเนาะจ้าพี่น้องเข้าคู่โตดห้าเก้าเนาะจ้าแต่ว่าห้าศูนย์ออกศูนย์ห้าเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของหวยชุมแพว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปจ้าสิบหน่วยล่างแอดแพมมี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า แอดแพมอันนี้เอาแต่อันเก่าเพิ่นมาให้เบิ่งเนาะจ้ะขอโทษขออภัยหลายๆอันนี้เด่นบนมาตัวว่าซั่นงวดก่อนให้ห้ากับหนึ่งว่าซั่นยายไพศรีก็ลงบ่ทันได้หลายมื้อเนาะอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าให้ห้ากับหนึ่งงวดก่อนเข้าห้าหลักร้อยงวดนี้เพิ่นบอกว่าส้นกันศูนย์กับศูนย์ว่าซั่นจ้ะพี่น้อง มาศูนย์จ้ะมาศูนย์หลักสิบว่าซั่นเนาะจ้ะงวดนี้เนาะออกเก้าศูนย์ห้าว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าเลขหลวงพ่อลงให้ งวดนี้เนาะจ้ะพี่น้องเลขหลวงพ่องวดก่อนก็เข้าข้างล่างเนาะจ้ะห้าเจ็ดงวดนี้ก็เจ็ดศูนย์มาข้างล่างคือเก่าเนาะจ้ะจากแนวทางเลขหลวงพ่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของยายตุ่มว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่ายายตุ่มให้มาจ้ะพี่น้องจ้าข้างเทิงว่าซั่นยายตุ่มให้ ศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ดมาทั้งข้างล่างและข้างเทิงเลยเนาะจ้ะข้างล่างเรียนเรียนบ่เข้าเนาะจ้ะว่าแต่ว่าข้างเพิ่นเน้นศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะจากแนวทางของยายตุ้มว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้แต้มร่วมลางสองมามาครบลางว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดงวดที่แล้วมาแต่เจ็ดแต่งวดนี้มาทั้งศูนย์ทั้งเจ็ดสองตัวเนาะจากแนวทางแต้มร่วมลางของอาจารย์เอกสิทธิ์ว่าซั่นจ้างวดนี้เข้าสองตัวเต็มๆเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้หลักสิบลางว่าซั่นจากแนวทางของ อาจารย์ธนวัฒน์เนาะจ้ะงวดก่อนหลักสิบลางเข้าห้าเนาะจ้ะออกห้าเจ็ดงวดนี้เข้าศูนย์จ้ะพี่น้องจ้าออกศูนย์เจ็ดเนาะจากแนวทางหลักสิบล่างของอาจารย์ธนวัฒน์เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ลงให้มื้อเช้าจ้าเด่นบนล่างมาตัวสองตัวมาตัวว่าซั่นมาข้างบนเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นให้สองกับห้าว่าซั่นจ้ามาห้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางของอาจารย์คมมาห้าข้างเทิงเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่สร้างโนดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสร้างโนดเพิ่นบอกว่า เพิ่นให้มาสามศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์แต่เพิ่นเด่นคือห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์เข้าโตดๆเนาะจ้าจากแนวทางของช่างโนดชอบคำนวณไว้ตามต่องวดหน้าเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์ไทยลีลาว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแอดไทยลีลาเข้า ให้เก้าห้าศูนย์เข้าโตโตดสามโตเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดไทยลีลาเข้าโตโตดเนาะจ้าพี่น้องเก้าห้าศูนย์ว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปอันนี้เป็น สองตัวเพิ่นสองตัวเพิ่นก็เข้าห้าศูนย์ออกให้ศูนย์ห้าให้ห้าศูนย์ออกศูนย์ห้าเนาะจ้าจากแนวทางของแอดไทยลีลาว่าซั่นเนาะจ้า อันนี้แอดพิชัยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสองตัวบนล่างไปกลับเด้อว่าซั่นให้เจ็ดศูนย์ออกศูนย์เจ็ดข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าแอดแมงปอว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดแมงปอให้ห้าศูนย์ว่าซั่นเนาะจ้าบนล่างว่าซั่นเพิ่นว่าให้ห้าศูนย์ออกศูนย์ห้าแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นออกเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดแมงปอว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ อันนี้ พดพัทยาว่าซั่นยายไพศรีเฮาก็ลงยายไพศรีเพิ่นบอกว่าติดบนไว้แน่นๆเพิ่นคือมาสองใบเพิ่นบ่เคยมาสองใบจักเทื่อใบหนึ่งให้ศูนย์ใบหนึ่งให้ห้าว่าซั่นเนาะยายไพศรีเว้าเมื่อวานนี้มาทั้งสองตัวเลยค่ะพี่น้องเนาะมาทั้งศูนย์ทั้งห้ามาศูนย์ห้ายายไพศรีก็เลี่ยงให้ถือคักอีหลีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะศูนย์ห้าว่าซั่นจากแนวทางของพดพัทยาเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นว่าสายลมเหนือว่าซั่นเฮามาปิดท้ายด้วยสายลมเหนือเนาะจ้ะพี่น้องงวดก่อนเพิ่นบอกว่าเด่นล่างมาสองโตเนาะจ้ะพี่น้องงวดก่อนมาห้ากับเจ็ดเนาะจ้ะงวดนี้มาคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์กับเจ็ดมาศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องจากแนวทางเด่นล่างแอดสายลมเหนือไว้ตามตองวดหน้าเนาะจ้ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้มารับชมรับฟัง ขอขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่อยู่เคียงข้างยายไพศรีที่ให้กำลังใจยายไพศรีตลอดเนาะจ้ะก็ให้ขอแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคันยายไพศรีเว้าอีหยังผิดหรือว่าเว้าบ่ถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้ะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า